ไม่เอาไปข้างในไม่เอา
คนช่วยดึงเท่านั้นแหละ พี่โต้งเรียกอีพามาช่วยดึงดีกว่า มันต้องดึงสาย ว่ายน้ำอ่ะมันจะไหลไง โต้งเรียกอีพา
พาพา
เห็นไหม น้ำมันไหล โสภาดึงไปหน่อยว่ายน้ำมันจะล้ม
ไม่
ผ้ามันนุ่ม
ไม่คน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะ
ปล่อยไปเลย
วันนี้ว่ายน้ำป้ายส้มนะคะ
ลูกค้ามันเป็นเอ่อ Bra กับ underwear ข้างล่างเนาะ
ไม่กิ๊บเลย
อ่ะโอเค
ไม่มาก
ตรงใช่ไหม
ดูเลย
น่าจะเป็น Bikini ล้วนนะคะลูกค้าพันแปดเนาะ
แม่แซ่บ
แต่มาก ฝ่อมากค่ะฝ่อมากนี่วิ ฝ่อมากลูกค้าใหม่มากหนูอาจจะไม่ได้เอ่อให้ดูทุกชิ้นนะเพราะว่า จำนวนเยอะนะอาจจะให้ดูคร่าวๆนะคะลูกค้าตัวนี้
โอ้โหเป็นยา
Bikini เพราะฉะนั้นจำนวนเขาจะเยอะนิดนึง
ยางดีมากยางยางดึงดึงเลยค่ะ
ของใหม่นะคะลูกค้าสินค้าเพิ่งเข้า ตรงไหมอ่ะเอียงนิดนึง ก็ต้องเข้าไปนิดนึง ขอขอโทษลูกค้านะหนูขอขยับกล้องนะเดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็นชัดๆหน่อย อ่าคลาสไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะ แซบใส่ฟอร์มาเลยที่วิกค่ะ เอาคร่าวๆนะลูกค้านะ เป็นบาร์บนกับบาร์ล่างนะคะไม่มี one piece นะลูกค้า
จำนวนตัวกระคร่าวๆประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยนะคะ
เกิน ถ้า Bikini ล้วนนะบอกเกินเลยสี่ร้อยบวก
แม่ต้องไปจับเซตเอานะ
ลูกค้าใส่ฝ่อเลยนะ ฝ่อเลยนะแม่ฝ่อนะ นี่นี่ ยางดีตึงของใหม่นี่เห็นไหม ของใหม่นะ
คืออะไรเป็นแบบอย่างนี้หรอ
ภาคด้วยอ่ะแอดมินภาคด้วย
แบบ จะได้เห็นทรง
อันนี้ม่วง เต้าเล็กเต้าใหญ่มีหมดนะพี่นะเป็นบาร์บนกับบาร์ล่างอย่างเดียวตัวนี้แซ่บใครลองยกนิ้วไปแล้วยกนิ้วหนูไม่เคยเปิดนะ
ใหม่มาก
แต่จะบอกว่าป้ายส้มอ่ะ one piece อ่ะกริบมากเพราะฉะนั้นอ่ะ two piece ตัวเนี้ย จะต้องจิกเหมือนกัน two piece Bikini นะพี่นะ มาเอาเลยตัว ยู เอส ข้อดีของเขาคือมีไซส์ใหญ่ให้เล่น ตอนนี้ Bikini ขายดีมากนะพี่ต้นทุนอันเนี้ยเฉลี่ยประมาณ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตีกลมๆเลยห้าบาท ตีสูงเลยนะตัวละห้ บาท ยางดียางกริบมากเลยนี่ทรงสูงทรงเว้าเนี่ยฝรั่งสายฝอนะพี่นะ ผ้าดีมากเป็น Bikini ล้วนนะพี่นะ เนี่ยแบบเนี้ยลูกค้าไปจับคู่เอานะลูกค้า ผ้าใหม่มากอยากให้ลองหนูจะแบบให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะ
โอ้แซ่บอ่ะ
เพราะว่าอาจจะไม่ได้ให้แบบทุกตัวไม่งั้นอ่อมแน่ มันจะช้ามาจะช้าวันนี้หนูส่งของเยอะมากพี่ ลงของด้วยสองร้อยลูกพี่ดูรายการรีวิวงานมาใหม่ได้เลยนะแอดมินโพสไปแล้ว เนี่ยคลาสไซส์ตะมูตะมีก็มีดูสิ
ซาร่าด้วยเหรอแบรนด์
ชาร่าแบรนด์จ้ะ มีแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าดูสภาพก่อนดูสภาพดูยางดีกว่าเนาะสำหรับงานว่ายน้ำเราดูที่สภาพเราดูยางก็พอ เพราะงานพวกนี้พี่จับเซ็ตสวยผ้าใหม่ คร่าวๆ ฟอแน่นอนเดี๋ยวจะวันหยุดยาวนะคะช่วงนี้ติดวันหยุดยาวเยอะเอาจริงๆอ่ะเดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะ เขาหยุด มี <laughs> พี่พัชรีมีสิพี่เอาไปเนี่ยกระสอบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะพี่นะ ว่ายน้ำหนูมีราคาเดียว หนึ่งพันแปดร้อย บาท น่า รีวิวอ่ะจะชอบมีสายเข้า
มีลูกค้าเอาไปจับเซตแล้วถ่ายรูปรีวิวมาที่ร้านนี่สวยมากนะคะ
มันจะกระตุกนิดนึง เอออันนี้ใส่ยังไง ใส่ยังไง
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
อ่านี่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 ได้แล้วโอ้ย ยังไงวันนี้ ลายน้องวัวเหรอพี่อุ้ยเว้าสุกเออเห็นไหม ได้คู่
จับได้หมดแม่เซ็ต
ได้หมดใช่ พี่เอาไป
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
ขอรีวิวก่อนนะคะ
เฮ้ยน่ารัก เออ
อันนี้มันต้องกด
พี่นะ สวยมากนะหนูว่า พันแปดนะตัว Bikini นะคะ Bikini ทูพีซนะพี่นะ โอ้ยมีแต่คนถามหาตัวนี้ไม่มีผสมวันพีซเนาะ มาเอามาเอามาแล้วสวยด้วยป้ายนี้ป้ายส้มโอ้ยป้ายนี้สวยๆหลายงานนะพี่นะ วันพีซก็สวยไปตามตรงไหมคะพี่โต้ง
ตรงครับ
ลูกค้าแกล้งเรา สวยนะลูกค้าปนแบรนด์เยอะด้วยไปไปหาเอาน้องเขามีคู่อยู่แล้วแหละเราต้องไปหาเนื้อคู่เอาดู เนี่ยลูกค้าไปแมทเอานะคะ ไปแมทเอาอีกทีนึง หนูดูให้ดูให้พี่ดูคร่าวๆก่อนส่วนใหญ่มันก็จะออกแบบฝ่อๆเยอะนิดนึงใครชอบแบบงาน Bikini นะคะลูกค้า หนูรีวิวหนูเปิดให้แล้วนะใส่ยังไงวะเนี่ย อ๋อจะลืมลืมบอกเผื่อลูกค้าใหม่นะคะว่ายนะ ใส่เข้า เบอร์เดิมปะ
คนละเบอร์
ได้ไหมอ่ะ
Ralph Lauren บนแบรนด์นะพี่พี่ไปหาเอาแบรนด์เอา อ่ะแม่มีอะไรมาคู่ไหม เนี่ยไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีเห็นไหมยางตุกๆนี่คือแม่ดึงดึงให้พี่ดูยาง เพราะว่าถ้าของเก่านะยางจะแควกไปแล้ว หนูรีวิวแบบคร่าวๆนะพี่นะ
มันเยอะถ้ารีวิวหมดนี้คือครึ่งวันยังไม่จบนะแม่นะ
ใส่ยังไง นี่ผ้าปิดตาเหรอ
เอาออกมาให้แม่ดูนะว่า
คร่าวๆคร่าวๆนะดูดูลายดูแบบดูแบบก่อน
มันออกประมาณไหน
คือก็พูดตรงๆหวังว่าอ๋อนี่กางเกงในอย่างนี้ เออ บางตัวก็มีโครงนะคะลูกค้า
แม่สวย
เอาเป็นว่าใครขายงานว่ายน้ำอ่ะกะกะเนี่ยมันน่ารัก มันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ งานสวยมาก อยากให้ลองนะคะตัวนี้ เดี๋ยวไว้หนูทำรูปถ่ายนิ่งให้สีดำสีดำสวยนะ เป็นเซ็ตดำอ่ะลูกค้าดำล้วนหน่อยลูกค้าดูนะน่ารักเออนี่ของอะไรอ่ะ เอช แอนด์ เอ็ม
เอ็ม
เนี่ยคู่กับบราอย่างเงี้ยลูกค้าไปจับเอาไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้นะเนี่ยจับคู่กับอย่างนี้ก็ได้บราเนาะบราบนบราล่างนี่บราบนบราล่างใช่ไหม จำศัพท์ลูกค้ามาอีกทีนึง
ชุดว่ายน้ำขายได้ทั้งปีเลยนะคะเขาเที่ยวทะเลกันทั้งปี
สวย เนี่ย พิงค์ลูกค้าดูนะเพราะว่าหนูจะ ไม่ไม่ได้ไงให้ดูทุกตัวหรอกจะให้ดูคร่าวๆนี่สารภาพเลยไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ อ๋อตัวนี้เขาผูกเป็นเซตมาให้นะคะ
ครับ
บางตัวเขาก็แบบผูกมา อย่างเงี้ยโอ้โหมัดจุกมาเลย นะคร่าวๆนะลูกค้านะ ต่อแบรนด์เยอะนะป้ายส้มสวยอยู่แล้วแหละ
ต้นทุนตัวละห้าบาทนี่หาซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะคะห้าบาทตอนนี้ ซื้อมาม่ายังไม่ได้เลย
น่ะเห็นไหมงานสวยๆฉ่ำๆลูกค้าแบรนด์เยอะอยู่นะ เนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลย เนี่ย มันจะมีแค่บาร์บนกับบาร์ล่างนะคะพี่ ใครรอยกนิ้วไม่ทันเอาตัวนี้ไป ผ้าสวยด้วย ถล่มไปแล้วจ้ะ นะถล่มไปเลย อ่ะโอ้
ให้ดูคร่าวๆนะคะแม่
คร่าวๆค่ะแม่คร่าวๆจ้ะ ตัวคือตายเนี่ยน่ารัก
สวยเยอะสวยเยอะ แซ่บก็มีน่ารักก็เยอะค่ะ นี่กำลังมา จับได้หมดอ่ะ
จับได้หมดมันคู่ได้หมดคือไม่จำเป็นต้องแบบไอ้นี่ ไม่ต้องเป็นคู่กันก็ได้แต่ว่าลูกค้าก็จับคู่แท้ได้นะคู่แท้นางก็มีเนี่ยอะไรวะ อ๋ออย่างนี้
ใช่
อ่าอย่างนี้เออน่ารัก
แม่น่ารักมาก
พาไปหาคู่แท้นางเอา นี่นี่นี่น่ารักลูกค้า น้องน่ารักมาก มีใครเอาแจ้งได้นะพี่นะ ตัวนี้หนูนานๆทีถึงจะรีวิวว่ายน้ำนะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยอยากเปิดอะค่ะ นางแบบปะทุมตะกิ๊ก คร่าวๆไปนะ ยางนี่นะยางนะ
แซ่บนะแม่แซ่บ
เปรี้ยว เปรี้ยวลาก อันนี้ผ้าปิดตา ไม่ใช่
แม่น่ารัก
ตะมุตะมิใครเต้าเล็กเต้าใหญ่ก็เอาเด้อ
โอ้ยน่ารักว่ะ
นี่ก็เป็นอย่างนี้ โอ้ยนมเป็นแน่อย่างนี้ อะไรอย่างนี้ เห็นไหม ดูสิ อันไหนหัวไหนหางวะน่ะ ใส่ยังไงเนี่ย
อย่างนั้นแหละ ปิดตรงไหนก่อน
มันปิดได้อยู่ใช่ไหม นี่หรอ แม่ดูแมลง เนี่ยลูกค้าสวยนะ ใครเอาบอกนะคะ ลูกค้าดูคร่าวๆเลยงานคร่าวๆอย่างเงี้ยเขาไม่ออกแก่น ตัว Bikini เขาจะออกแบบฉ่ำๆเลย สวยๆทั้งนั้น มีทั้งแบบมีโครงและไม่มีโครงนะคะ แต่ออกแบบฝอๆเยอะนะ แซ่บเลยแหละ เด็ก เนี่ย แล้วต้องมีลูกเล่นใดๆ ลูกค้าอยากดูงานไหนไหมวันนี้เป็นพิเศษ สวยนะลูกค้าดูดิ ใส่เซ็ตโอ้ยสวยนะ ดูดิ ลูกค้าดูยางตุ๊บๆเลย งานดีนะ งานดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แบรนด์ก็ถือว่าเป็นกำไรเอา ไอ้แบบนี้เยอะนะเธอ ไอ้แบบประกบเอาอะ
กระสอบนี้เหมือนบาร์บนเยอะเนาะ
มีงานเสื้อปนไหมคะ
เสื้อไม่นะ เสื้ออย่างนี้เหรอพี่ ก็เจอตัวหนึ่งนะ ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย บาร์ ส่วนใหญ่จะเป็นบรา เพราะป้ายเขาเขียนเลยว่าเป็นบราเนาะ เธอ เป็นบรากับ underwear เขาจะไม่ได้เขียนเสื้อเลยนะ เขาจะเขียนว่าบรากับ underwear เลยนะคะพี่ อารมณ์เหมือนเสื้อในกางเกงในอ่ะ หนูได้เห็นนะครึ่งตัวหนึ่งตัวเอง เป็นบราซะส่วนใหญ่นะ บราบนกับบราล่าง แล้วยางก็คือดีมากด้วย
เด้งเด้งใหม่ๆเลย
กระตุกนิดนึงนะพี่นะ
รบกวนพี่เปรี้ยวแป๊บนึงนะ
แม่โทรมาเหรอ
จ้า
อุ้ยเธอ มันมัน เว้ายังไงขนาดนี้วะ ฮะ
กระสอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท ลูกรีวิวส่งฟรีจ้า ขออนุญาตเดี๋ยวคร่าวๆนะพี่นะ ว่ายน้ำมันแบบเยอะมาก ฝอจริงไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะพี่นะ หนูยังไม่เห็นเสื้อเลยนะมีตัวเนี้ยตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ
เอากระสอบรีวิวได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะรีวิวได้เลยส่งฟรีเดี๋ยวขอหนูเปิดโชว์อีกหน่อยนะพี่นะ อันนี้อย่างนี้แม่
แจ้ง F หน้าไลฟ์เลยนะครับ
เอฟหน้าไลท์ได้เลยอันนี้ผูกคอได้เหรอ
อ่า แล้วก็ปากไว้ข้างล่างนี่เหรอ
อ่ะ นี่อ่า พีชีพเลยนะวันนี้นะ ภาพให้ดูพีชีพเลยนะหนึ่งพันโอ้โหเปรี้ยวเยี่ยวราด เปรี้ยวพอไหม เนี่ยลูกค้าสวยมากเลยนะหนูว่ามันออกแบบ ฝอเยอะอะ บางตัวก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าบอกตรงๆไม่ถนัดงานว่ายน้ำเลยแต่ว่าคือยาง ยางดีค่ะแน่นตึงดีผ้าหมัก เห็นไหม เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นกางเกงในคู่กับนางป่ะคนละอัน ลูกค้าไปหาคู่แท้เอานะ
อ่ารับกระรับรีวิวครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปหาคู่แท้เอาเด้อแม่
แอปหน้าไลฟ์แล้วทักแอดมินในข้อความได้เลยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันออกฝอๆนะ
ทักแชทได้เลยนะครับลูกค้า ทันส่งขนส่งรอบวันนี้ครับ
โอ้โหหลวมเลย เอาใส่ผิด เออน่า พีชีพนะวันนี้ใส่พีชีพ อุ้ย แล้วอย่างนี้ใส่ยังไงอะแปะเฉยๆแล้วมันไม่หลุดหรอวะ แล้วเธอ นี่หรอไอ้ใส่อย่างนี้หรอ ใส่อย่างนี้แล้วผ้าโพกหัวนึกออกละ ใส่อย่างนี้แล้วผ้าโพกหัว เออ เอาดิสู้ สู้ไปค่ะ
ง่าย
พลุงพลังเนาะ
ส่งขนส่งวันนี้ประมาณหนึ่งถึงสองวันได้ของ
โห ตัวนี้วิตัวใหญ่มาก ให้ฟังเสียงยาง
เสือก็มา กระชาก
ฟังเสียงยาง ใส่ไงวะ คือหนูขอดูแบบคร่าวๆไปก่อนเนอะจะได้แบบบอกให้พี่ๆได้ด้วยว่างานมันออกประมาณไหนอันนี้ใส่ไง
รีวิวนะครับ
อ๋อ น่าจะใช่ใช่ไหมไขว้เอวเหรอ ไม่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 ไขว้เอวไขว้ข้างหน้านะเออแล้วก็ผูกข้างหลังอีกที
ผูกหลัง เนี่ยเหรอ
เอ้ยเออลูกค้าน่ารักมากแซ่บมากเก๋กูด ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็จะรีวิวยากๆนิดนึงนะพี่นะเอาคร่าวๆนะเปิดไปครึ่งแล้วใช่ป่ะอะ ถลายไปอีกครึ่งนึงจะไม่เห็นว่ามีเสื้อเนาะมีแค่ประมาณนี้แหละ
ยังไม่มีนะยังไม่เห็นเลย
มันจะเป็นแค่บาบนบาล่างแค่นั้นเพราะว่าตามป้ายเลยงานก็ตามป้ายเลยนะพี่เนาะ บาบนบาล่าง อร์เนชั่น แต่ออกแซ่บๆเลยอ่ะพี่ฝอๆเลยอ้อมีปนเด็กบ้างเล็กน้อยนะคะเป็นปกติของงานกระสอบอยู่แล้วทุกกระสอบจะมีปนเด็กบ้าง ออกแบรนด์อะไรบ้างแล้วพี่รู้เอาเลยเนาะ ไปหาคู่แท้มา เอ้าไม่ใช่หรอเนี่ยอย่างงี้เออไม่ต้องคู่กันจริงก็ได้
ไม่เป็นไร เออรู้ละไปก่อนละ
นี่อย่างอย่างนี้เรียกเสื้อไหมหรือว่าเรียกว่าบาร์เหมือนกัน ป๊าบ อย่างนี้เนาะ
ครับบาครับบา
ครอปครอปเออ
นี่
อ่ะ คู่แท้เหรออ๋อไม่แท้ลูกค้าจับเซตอย่างนี้ก็ได้น้องน่ารักมาก ค่ะเป็นงานครอป เอาข้าวนะ นี่คือใน นี่สาวน่ารัก นี่หรออ๋อ รัดเอวไง
มันก็ไม่เห็นเป็นเสื้อเลย
นี่นี่ นี่หรอ จับทรงยากอยู่นะคะมันมันเห็นยากนิดนึงหนูเอากลางๆพอเนาะ กลางๆพอ บางตัวมันจับทรงยากจริงๆนะพี่นะอุ้ย ต้องใส่แบบนี้เนี่ย คร่าวๆพอนะพี่นะ ต้องใส่เข้าหรอวะเครื่องเขาป่ะ
พี่ไพฑูรย์
โอ้โหตัวนี้น่ารักมากผักข้างหลัง
ครับพี่
ไปเอาคร่าวๆ
ใช้เครื่องรีวิวอยู่
เฮ้ยยังไงวะ อย่างนี้อย่างนี้ลูกค้านี่ อ่ะ ชุดเหรอ มันมันแมทได้หมดแหละแล้วแต่พี่จะจะจัดเซตกันเนาะ
มีอะไรแจ้งได้เลยครับ
อ่ะ
เอายัง
อ่ะคร่าวๆนะลูกค้านะ ใส่เข้าเยอะแล้ว เนี่ยบานเลยลูกค้าเอ้ย ขออนุญาตไม่นับจำนวนให้ด้วยนะคะเพราะว่าเอาหนูตีเก้าเก้าคร่าวๆไปเลยประมาณสี่ร้อยเนาะ
นับไม่ไหวจริงๆนะคะกระสอบว่ายน้ำมันเยอะ
ทำไม่ไหว สายเข้าเยอะนะคะพี่หนูอาจจะต้องแบบขอปิดไลฟ์เลย เบอร์เบอร์เดิมเหรอพี่โต้ง
เบอร์เดิม
เบอร์เดิมใช่ไหม
สักครู่นะครับ
เขาคงจะจำเป็นจริงๆอ่ะต้องโทรหาเขา
ขอรีวิว ไม่เกินห้านาทีติดต่อ
ใครอ่ะพี่ไพฑูรย์เหรอ
ศูนย์สองเบอร์เดิม
ศูนย์สอง เบอร์อะไรวะศูนย์สองนิดเหรอ บิ๊กโทรมาเหรอ
แต่เต้นกัน
แชทเด้ง แม่อ้าวรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ ไปก่อนแล้วแชทจะแตก นะ เขาจะเขียนบาร์บนกับบาร์ล่างเห็นไหมคะเป็น Bikini ล้วนเนาะพี่เนาะไม่ไม่ได้มีเสื้อนะถ้ามีก็จะมีปนอย่างเงี้ยบ้างนิดหน่อยนะคะ อ่ะโอเคใครรับอีกแจ้งนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สี่สิบห้ากิโล ยู เอส ขอบคุณมากค่ะ